สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้สามแสบพาเพลินจะพาทุกคนมาทาน ต้มยำนะครับผม ต้มยำนะครับ แล้วก็กุ้ง ซอสมะขามนะครับผมอันนี้ก็เป็นต้มยำนะครับ แล้วก็สั่งสั่งไปสามอย่างนะครับผมแล้วก็มีปลาช่อนลุยสวนอีกอย่างหนึ่งแต่ปลาช่อนลุยสวนยังไม่มานะครับผม ผมก็จะตักถ้วยแรกนะครับผมคำแรกจะให้แม่ทานก่อนนะครับผมก็จะตักให้แม่ก่อน แม่ก็รอใจจดใจจ่อแล้วนะครับผม ในต้มยำนะครับก็จะเป็นรวมมิตรนะครับผมก็จะมีกุ้งรู้สึกจะมีกุ้งมาให้สองตัวแต่กุ้งไม่ใหญ่อะครับแล้วก็จะมีเอ่อปูม้านะครับผมปูม้ามาให้ประมาณครึ่งตัว หั่นครึ่งหนึ่งอะครับผมก็ได้ประมาณสองชิ้น นะครับ แล้วก็มีหอยแมลงภู่แต่หอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะครับผม ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปลาหมึกนะครับ ก็ตักให้แม่กินก่อนเลยนะครับผม ถ้าให้เลือกระหว่างต้มกับกุ้งแม่จะกินกุ้งก่อนเลยนะครับแม่เป็นคนที่ชอบทานกุ้งมากนะครับ แต่ว่าเสียดายว่าร้านนี้เขามีกุ้งเผา อืมดูหน้าแม่ครับ <laughs> คือกุ้งทอดซอสมะขามมันเปรี้ยวมากเลยครับผมจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ราดซอสมะขามมันเหมือนต้มต้มซอสมะขามเลยครับเพราะว่า น้ำมะขามคือเยอะมากคือเหมือนไม่ได้เป็นซอสราดอะครับเหมือนเขาต้มมาเลยก็คือ ตัวตัวกุ้งซอสมะขามเนี่ยคือคือไม่ไม่ค่อยอร่อยนะครับ ผมก็ทำหน้าแบบงงๆว่าทำไมถึงมาแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วน่าที่จะเป็น ทอดกุ้งได้กรอบกว่านี้ทอดกุ้งให้กรอบๆแล้วตัวซอสราดหน้าที่จะน้อยกว่านี้อะครับ อืมแล้วมันจะอร่อยมากกว่านี้แต่อันนี้คือมันเปรี้ยว และในส่วนของตัวหัวกุ้งอะเขาจะยังทอดไม่สุกแล้วมันจะมีน้ำแบบ เป็นน้ำของหัวกุ้งอะนะครับของมันกุ้งหรือเปล่าผมไม่ไม่มั่นใจอะนะครับเออมันก็จะไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ถ้าอันไหนทอดแบบกรอบๆมันจะมีตัวอยู่อยู่ตัวหนึ่งอะครับมันจะกรอบ พอตรงหัวกรอบมันก็จะกินได้ทั้งตัวทั้งหัวเลย แต่ต้มยำถามแม่แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง ต้มยำแม่บอกว่ารสชาติอร่อยนะครับผม ผมกินผมก็ว่าต้มยำอร่อยนะครับ ก็นี่แหละครับความสุขของลูก แค่ได้พาแม่มากินของอร่อยในเทศกาลปีใหม่เนาะ เทศกาลพิเศษที่ทุกคนรอคอยให้ลูกหลานกลับมานะครับผม ก็ไปหาของอร่อยทานกัน ร้านนี้คือร้านอาหารสวนแม่ลาปลาเผานะครับผม อยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม คนก็ค่อนข้างที่จะมาทานกันเยอะมากๆครับ แต่เสียดายว่ากุ้งเผามันมีแต่เป็นกุ้งแม่น้ำครับ มันตัวละ อ่า ไม่ใช่ตัวละ กิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมก็เลยว่าเออ ราคามัน มันก็แอบแรงนิดนึงกับ กับรายได้ของเรา ผมก็เลย ก็เลยบอกกับแม่ไว้ว่า เดี๋ยวจะพามากินที่ตลาดกลางนะครับผม เพราะที่ตลาดกลางโลละห้าหกร้อยตัวก็ใหญ่มากๆเหมือนกันครับผม แต่ปกติก็จะพาแกมาทานที่ตลาดกลางที่อยุธยาทุกปีครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือกลับบ้านไม่ ไม่ได้รับแกมาเที่ยวนะครับ ก็เลยหาทานกันแถวๆสิงห์บุรี ก็เดี๋ยวพาทานข้าวกันไปกันไปพอทานข้าวอิ่มนะครับผม ก็จะไปช็อป พาไปช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของซื้ออะไรต่อที่ห้างนะครับผม เพื่อตุนของใช้ของกินนะครับ พาไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าอีกนะครับผม นี่ครับ กินกันจน จนแบบว่า คือทั้งต้มทั้งกุ้งหมดแล้วอะครับ นานมาก ทิ้งช่วงแบบนานมากกว่าปลาช่อนลุยสวนจะมานะครับผม ปลาช่อนลุยสวนก็ ถ้าปกติที่เคยกินปลาช่อนลุยสวนมันจะมีน้ำยำใช่ไหมครับ น้ำยำที่เป็นแบบเออน้ำพริกเผา มีมะม่วง มีอะไรอ่าอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่ที่ร้านนี้คือมันเป็นน้ำยำแบบน้ำใสแล้วมันรสชาติมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้มข้น ไม่ ไม่ ถ้าพูดตามตรงก็คือไม่ค่อยอร่อยครับผม ก็แม่ผมก็ทานไปประมาณ สองสาม ชิ้นก็ให้ให้ห่อกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่ามันทิ้งช่วงด้วย ทิ้งช่วงอาหารนานเกินนะครับผม ตอนแรกผมก็กะว่าจะเช็คบิลแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเออเช็คบิลแล้วถ้าถ้ายังไม่มา ก็จะกะจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารอจนเราทานจนจนเราทานข้าวแบบเกือบหมดแล้วและกับข้าวเราก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำการถามพนักงานไปก็ยังไม่ได้คำตอบนั่นสักทีอะไรอย่างเงี้ย จนแบบเออสุดท้ายแล้วเขามา ผมก็ทานไปหนึ่งชิ้น แล้วแม่รู้สึกจะทานไปได้สองหรือสามชิ้นก็ต้องห่อกลับบ้านแล้วครับ เอาไปปรุงน้ำยำใหม่ที่บ้านเอา ครับผมคลิปวิคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับใครที่กลับไปแล้วไม่เจอพ่อไม่เจอแม่ ก็ไม่เป็นไรครับ ญาติพี่น้องก็คือความอบอุ่นของเรานะครับผม แต่วันนี้ผมยังมีแม่อยู่นะครับผมก็ยังถือว่ามีความโชคดีนะครับผมที่ได้พาแกมาทานได้มาถ่ายคลิปวิดีโอด้วยกันเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผมได้มาทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะครับครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ